ผมมีเรื่องที่ผมอยากจะพูดมากๆครับให้กับคนที่เป็น เอฟ ซี ของ MadamPam เนี่ยได้รับรู้นะครับมีหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเมียผมเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าจริงหรือเปล่าเพราะว่าเวลาที่อยู่หน้ากล้องหรือเวลาที่อยู่ต่อหน้าแฟนคลับเนี่ยเมียผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสล่าเริงดูแล้วไม่เหมือนอาการของผู้ป่วยหรือว่าคนป่วยเลยนะครับเป็นการแสดงเป็นการเสแสร้งเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าผมเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินคำนี้มาไม่นานนี้เองนะครับแล้วก็อยากจะเล่าให้กับผู้ติดตามเมียผมเนี่ยได้รับรู้นะครับว่าบนโลกนี้มันมีอาการที่เรียกว่า Smile Depression หรือหน้ายิ้มอกตรมอยู่ครับภรรยาของผมเนี่ยนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์นะครับซึ่งการมีชื่อเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนาและหลายคนก็คิดว่าถ้าเกิดเรามีชื่อเสียงเรามีตังเรามี เอฟ ซี เราไปไหนมาไหนแล้วมีคนทักทายมีคนรู้จักมีคนชวนคุยเนี่ยชีวิตมันก็น่าจะมีความสุขสินะไม่น่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยดาราคนมีชื่อเสียงหลายคนนะครับก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะรวมถึงจิตแพทย์เองนะครับก็เคยพูดออกมาเลยว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ที่ทำงานในวงการบันเทิงไม่ว่าจะอยู่หน้าบ้านหรือว่าหลังบ้านคนที่เป็นครีเอทีฟงานความคิดสร้างสรรค์ถึงแม้ว่าภายนอกจะหัวเราะยิ้มแย้ม entertain คนแล้วก็เล่นมุกตลกให้คนอื่นมีความสุขแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับภายในจิตใจเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับการที่ภายนอกแสดงออกเลยก็ได้นะครับเมียผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับคือเป็นคนที่ภายนอกเนี่ยพยายามที่จะเข้มแข็งพยายามไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงเวลามีความทุกข์หรืออะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณคนดูทุกๆท่านมากเลยนะครับที่เวลามาดูเมียผมไลฟ์สดหรือว่าเมียผมอัดวิดีโอเนี่ยนะครับมันก็เป็นเหมือนการระบายแล้วก็การบำบัดของเมียผมด้วยนะครับแน่นอนครับด้วยความที่ว่าเมียผมเนี่ยเป็นคนที่ปรารถนาจะให้คนที่เขา follow ตัวเองเนี่ยมีความสุขดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นความทุกข์อะไรก็ตามเป็นสิ่งที่เมียผมไม่สบายใจหากเป็นไปได้ MadamPam เนี่ยนะครับก็จะพยายามเก็บซ่อนสิ่งนั้นเอาไว้ข้างในเพราะไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยมาร่วมเป็นทุกข์มาร่วมเครียดกับตัวเองอยากให้คนรอบข้างมีความสุขจนสุดท้ายก็ละเลยจิตใจจิตวิญญาณของตัวเองไปนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่เวลาอยู่หน้ากล้องเนี่ยชีวิตดีและมีความสุขแต่เวลาอยู่หลังกล้องเนี่ยนะครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเมียผมเนี่ยร้องไห้เหน็ดเหนื่อยมีความทุกข์กับตัวเองมากขนาดไหนจะมีใครสักกี่คนรู้บ้างว่าการที่เป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยครับมันไม่ได้ได้มาฟรีๆนะมันก็มีสิ่งที่ต้องแลกมันก็มีสิ่งที่ต้องจ่ายไปนะครับและนี่คือเหตุผลนะครับที่คนที่มีชื่อเสียงหลายๆคนเนี่ยเขาประสบปัญหาโรคซึมเศร้านะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันทีละข้อจากที่ผมสังเกตด้วยตัวเองดูนะครับอันดับแรกเลยคือเมื่อเป็นคนดังเมื่อเป็นคนสาธารณะก็ย่อมมีคนที่เขารู้จักเยอะมีความคาดหวังเยอะและมีสายตาหลายๆคู่มองเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาผมกับภรรยาเนี่ยก็คือ MadamPam เนี่ยนะครับออกไปเที่ยวไหนก็ตาม มันไม่มีแล้วนะครับคำว่าชีวิตส่วนตัว สมมุติว่าเมียผมอยากจะไปเดินตลาดชิวๆอย่างเงี้ยแม่ค้าก็จะทักแฟนคลับก็จะทักอุ๊ย MadamPam ขอถ่ายรูปหน่อย ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เมียผมเนี่ยชอบมากนะครับเพราะเมียผมเนี่ยชอบเป็นคนดังชอบเป็นคนแบบได้รับความสนใจอ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่เมียผมชอบมาก สิ่งที่เมียผมไม่ชอบมันก็มีครับอย่างเช่นอุ๊ยนั่น MadamPam ดิจูงมือไปที่ร้านของตัวเองเลยแล้วก็พูดเลยว่าเหมาสินค้าฉันหน่อยสิล็อกตัวเมียผมไว้เลยไม่ยอมให้เมียผมออกจากร้านนะครับเหมาหน่อยช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยเนี่ยตอนนี้แย่มากเลยเนี่ยขายไม่ได้เลย ซึ่งสินค้าที่เขาขายเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตประจำวันของผมกับแพมเลยครับจู่ๆพอรู้ว่าเอา MadamPam มา MadamPam ซื้อของเยอะเพราะฉะนั้นก็ขายราคาบวกเวอร์ไปซึ่งเมียผมเนี่ยพอได้ยินอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออตัวเองถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วมันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมล่ะครับที่ขายราคาหนึ่งแต่พอรู้ว่าเป็นคนดังมาซื้อก็อัพไปเป็นอีกราคาหนึ่งอย่างเงี้ยครับมีบางครั้งอะครับที่แบบเมียผมปวดท้องมากเลยปวดแบบจะเข้าห้องน้ำแล้วไม่ไหวเลยจะลาดแล้ว MadamPam ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะขอทีหลังได้ไหมปวดท้องมากเลยมาดามขอแป๊บเดียวแป๊บเดียวพอถ่ายเสร็จปุ๊บตั้งเวลาห้าวินาทีไม่พอเรียกเพื่อนมาถ่ายด้วยเฮ้ยมาถ่ายเร็วมาถ่ายเร็วไอ้เพื่อนกำลังเลจะถ่ายดีไม่ถ่ายดีนะเมียผมก็ปวดท้องไอ้คนที่อยู่ข้างๆเมียผมที่เซลฟี่เสร็จไปแล้วก็มาเร็วๆมาดามเขาปวดท้องก็ใช่ไงปวดท้องแล้วทำไมไม่ยอมปล่อยไปเข้าห้องน้ำสักทีนึงเมียผมก็เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะครับรวมไปถึงการเปรียบเทียบตัวเองกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นๆด้วยเมียผมก็เคยพูดออกคลิปของตัวเองนะครับว่าเมียผมเนี่ยเป็นคนที่ขี้อิจฉามากเห็นใครแบบมีแสงเยอะกว่า ได้ยอดไลค์เยอะกว่านะครับได้รับความนิยมมากกว่าเมียผมก็จะเริ่มเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองครับว่าเอ๊ะฉันทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าซึ่งความจริงแล้วผมคิดว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเปรียบเทียบกับตัวเองครับและไม่ใช่เมียผมคนเดียวที่เป็นนะคนอื่นหลายๆท่านที่ผมรู้จักก็เป็นครับและสุดท้ายเลยนะครับคือเมียผมเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในอารมณ์ไหนอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าอารมณ์เสียใจเมื่อเจอแฟนคลับเจอผู้คนก็ต้องแสร้งเป็นคนอารมณ์ดีครับซึ่งคุณก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่าหากสภาวะจิตใจของเรามันไม่ดีแต่ต้องแสดงเป็นคนอารมณ์ดีเพราะไม่อยากให้คนอื่นทุกข์มันเหนื่อยแล้วมันใช้พลังงานเยอะมากขนาดไหนเมียผมก็เป็นคนอย่างนั้นแหละครับสมมุติว่าเครียดมากทุกข์มากเสียใจมากแต่เจอหน้าแฟนคลับออกไปทำงานก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสก็ต้องกล้ำกลืนฝืนทนมอบความสุขให้กับผู้คนล่ะครับด้วยเหตุนี้แหละครับเมียผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปพบจิตแพทย์แล้วก็ทานยานะครับรักษาโรคซึมเศร้ารวมไปถึงในช่วงที่เมียผมไม่ทำงานเนี่ยเมียผมก็จะเล่นตุ๊กตาพักผ่อนนะครับเพื่อเป็นการเยียวยาจิตใจตัวเองนะครับนี่แหละครับคือความทุกข์ของ MadamPam ที่ MadamPam เนี่ยไม่เคยบอกใครแต่ผมอยากจะบอกคนดูครับเออเมียผมเนี่ยอาจจะดูเข้มแข็งแต่ข้างในก็เปราะบางไม่แพ้คนอื่นหรอกครับไม่ได้เป็นคนที่เก่งเหนือคนอื่นเลยเป็นคนธรรมดาที่ซ่อนความเจ็บปวดได้เนียนกว่าคนอื่นแค่นั้นเองครับ